ขอบคุณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทไทยโอนมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยจัง ขอบคุณมากครับ ก็เข้ามาแล้วให้ของขวัญกันได้นะฮะ ร้อนไหมไม่ร้อนวันนี้ฝนตกด้วย ถามกี่รอบตอบทุกรอบหากันไม่เจอ <laughs> ไม่เป็นไรนะช่วยๆกัน รักน้องน้องบ้านบารมีทุกคนขอบคุณมากครับ <coughs> ติ้งไปแล้วนะขอบคุณอ๋อพี่นี่เอง พี่นี่เองที่ส่งมาเขาคือตัวอย่างที่ดีนะครับ ทำตามกันได้นะจ๊ะ อ่า สวัสดีทุกคนครับสวัสดีเจนรอยท่านครับ เข้ามาแล้วให้ของขวัญกันได้รักน้องทุกคนบ้านบารมี โอเค หมู่เรื่อง วันที่เจ็ดเจอกันนะครับเอามาอะไรไปเผื่อด้วยโอ้ขอบคุณครับทุกคนครับตบมือครับ คนอย่างนี้แหละที่โลกต้องการ เธอน่ารักตลอดไป เธอก็น่ารักเหมือนกันนะ สวัสดีจ้าพีเตอร์สวัสดีเจ้าเบนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องเติ้ล เราคือพี่ทองสวัสดีครับพี่ทองเข้ามาต้องมีของขวัญไม่เชื่อรอดูเอาตบมือรอเลย พี่รู้ผมรู้พี่ต้องให้ของขวัญเยอะๆผม ใช่ไหม ไม่ใช่ของขวัญแบบกระจอกงอกง่อยหรอก มาแล้วโอ้โหขอบคุณพี่ทองให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอก ให้ซะเยอะเลยพี่เดี๋ยวผมก็รวยตายหรอก หยอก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  รอเติ้ลมาเชียงใหม่เติ้ลเดี๋ยวเจอกันครับเชียงใหม่ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ มี ชอบให้เธอเป็นตลกนี่แหละติดตามเธอตลอด โอ้ขอบคุณ ขอบคุณบอลลูนครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณพี่ทองขอบคุณบอลลูน พี่ มีโอกาสจะบวชทดแทนพระคุณพี่สักสี่พรรษา เออขอบคุณมากนะครับพี่ทองน่ารักมากเลย อยากขึ้นบอลลูนไปเที่ยว จริงๆเคยเคยฝันนะว่าอยากแบบว่า กระโดดบันจี้จัมป์หรือว่าขึ้นไปอยู่บน บนเครื่องบินแล้วก็กระโดดลงมา ไม่รู้ตัวเองกลัวประมาณไหน แต่น่าจะกลัวมากแหละ
บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีครับทุกคนเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันเฉยๆครับวันนี้ไม่ต้อง เจ็ดไปท่าผาไปจ้ะไปจ้า งานไกลบ้านห่างจากบ้านผมไม่ถึงสิบโล